อ่ามันเคยออกมันเคยออกสี่สี่สามเนาะ
เขย่าดีๆไม่ชอบแล้วอยากเล่น เออ
ไอตัวมาออกสี่สี่สามอีก
ผม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ก็ต้องลงตรงข้ามกับลูกค้านะอืม
เออ
เก้าสิบสิบเอ็ด
เออเพื่อจะให้ลูกค้า
ถูกต้องอะไร
สิบสองสิบสามสิบสี่
แยกกันนะ
เออถูกต้อง
สิบห้าสิบหก
เออ
อะไรเออย้ำใจจังได้ใจหลายๆในจัง
แปดสิบเก้ายี่สิบ
เออ
หน่อย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ตัวนี้เมื่อกี้มันมันโดนอะไรนะหกสี่สามใช่ไหม
หกสี่สามเต็มเต็ม
หกสี่สามที่เราไปเต็งห้าเนาะ
เต็งตัวเก้าอีก เต็งสี่อีก
อ่ะเต็งสูงให้เพื่อเผื่อเขาน้ำลายไหล
อืมโอ้โหอ่ะคุบปั๊บอืม
เต็งสี่
เจ้ามือสอง
เต็งสูงเต็งสี่ถ้าออกสี่สี่สามข่อยก็จะได้เงินสิบเอ็ดไฮโล
เอาไว้สี่
เอาอยู่แล้ว
อ่า
รอให้มันนิ่งก่อน
ต้นสี่สามอีกเนี่ย
อ่า
เนี่ยสี่สามหกสี่เอยหกสามคันว่ามาสี่สามกับหกสี่สามหอยเต็งสูงนี่ว่ะ
อืม
ใส่หกต่ำเนี่ย
ชอบหก
นะ
สามเอียว
หกตามมานี่หกตามไม่มีหรอกเจ๊
หกต่ำอ่ะหกต่ำ
หกใบได้สามเอียวใส่หกสาม
หกตามไปหกสูงจบ
ตัวได้เต็มที่ไม่มีการอั้นอืม
ฮะหกสามบ่เอ้
อืม
เอาไปอ่า
ย เอาแค่นี้แหละ เพราะว่าไฮโลมันห้าหก
เฮ้ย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 หาหกสนใจแล้วเว้ยมา มากักสี่สามอีก
เมื่อกี้นี่มีมีสามเอี่ยวบ่
สามเอียวข่อยเอาหกใบอ่ะ
อ่ะ เอาบ่
กักสี่สามตัวก่อน
อืม
หกหาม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 าเนี่ยหกหา
กี่ใบไม่รู้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
แปดใบ
แปดใบสามสี่สามบ่อ่านแม่นบ่
เขาไม่อั้นเขาไม่อั้น
อ่า สี่สามเนี่ยเอาวะ
หกใบหกใบกับสี่สาม
นับนะ
อ่าอันนี้หกใบ
นั่นน่ะ
เออ นับมาดูสี่สามน่ะนี่
อ่า เอาใส่เอาใส่กันเลย
นับสักก่อน
อ่าหนึ่งสอง
จะเอามาไหนเผื่อ
สี่สาม
สาม
ก็ดึง
น่ะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
กลับไง
สี่สามน่ะบ่แม่นข่อยข่อยตดเท่าไหร่
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสิบสี่ใบ
สิบสี่ใบ
สิบสี่ใบโอเครู้เรื่อง
จึ๊บ
อืม
อืมสี่สามกักสองต่
อืม
อืม
ำสามต่ำก็
มองหน้ากันแล้ว มองหน้ากัน
เอา
เอาแม่คนมักสูงอ่ะ
แล้ว เอาอยู่แล้วถ้าไม่มีใครเอาอ่ะ
อืม
ก็เอาติล่ะ
เอาเลยไม่ต้อง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเออต้นต่ำแล้วนะ
กักห้าหกต้นหกสูง
อืมเอาเปิด
อ่าโอเคอ่าไป
ก็ balance กับหกสามไง
อ่าห้าหกหกสูงเนาะ
กักห้าหกโต๊ดหกสูง
เออ เออโอเค
สี่สามเต็มเครื่องมา
เต็มเต็มต่ำสองเต็มต่ำอ่า
มา เต็มเต็มอ่ะสี่สามโต๊ะสี่สามสิบสี่ใบนะจ๊ะ เจ้ามือจ๋า
ไม่เป็นไร
เต็มเต็มเครื่องอ่ะกักสี่สามด้วยจ้า
อันนี้สองหมื่นนะ
อ่า
สองหมื่นเป็นสี่หมื่น
สี่หมื่น
หกห้าไม่มีนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
บางหนึ่งขอมาจากไส ตัวเต็ง เต็งสี่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวกักผม
สิบห้า
เต็งซี่ข่อยที่แรกข่อย
เอาไง
หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสองหมื่น
เต็งซี่ไอ้
ยี่สิบเป็น
สองหมื่นกับสี่หมื่น
สองหมื่นกับสี่หมื่นแปดหมื่น
แปดหมื่นกับหกหกหมื่น
โอเค
แสนสี่
แสนสี่
แสนสี่อันนี้คุณกักสี่สาม
เดี๋ยวทีละแผลทีละแผลทีละแผล
กักสี่สามได้เต็มเต็มเลยแหละโต๊ะสี่สามกักสี่สามได้
ทีละแผล
อ่า
เต็มเต็มเลย
ทีละแผล
โอเค
เดี๋ยวเอาทางนี้ก่อนใจเย็นนะทีละแผลนะ
โอเค
เจ้าเจ้ากระจายไม่ค่อยเลยก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย
งั้นก็นับกันเอานะแต่พี่เป็นคนจ่าย
ค่อยได้ กักไอ้กักสี่สามค่อยได้แปดหมื่นก่อน
อ่า อ่า
หนึ่งสอง
เอออ่ะเดี๋ยว
ก็เต็งสี่
สามสี่
เอาเอาเอาน้ำเพิ่น
ข่อยเอามา
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
มาเลยก็ได้
เออ
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ไปเลยอ่า
อ่ะ
เอาคุณเอาไปเลย
สองหมื่นนะนะคนนี้สอง
ของเจ๊ต่ำสามอยู่กับผมนะ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ
อ่า เดี๋ยวให้ทางนั้นเขาจ่ายหมดก่อน โอ้ คิดว่าน่าจะขาดทุนบักโกกเลยตอนนี้อ่า
สี่หมื่น สี่หมื่นอีกสี่หมื่น
แสนแสนเท่าไหร่นะ
แสนสี่
แสนสี่
อ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
หกหมื่น เจ็ดหมื่นละมา
สาม
อีกอีก
อีกห้าหมื่น
อีกหมื่นหนึ่งอีกหมื่นหนึ่งของข่อย
อีกห้าหมื่น
สิบเอา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบ
อันนี้ของข่อยได้เจ็ดหมื่น
เอาสิบครบ
สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
หมื่น อันนี้ครบเนาะ
แปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ
อ่า อ่าสามหมื่นละอ่า
อันนี้จากหมื่นอ่ะเอามาซะก่อนเอาสี่ต้นสี่สามเอาเจ้าจ่ายมาสี่สามของข่อยเลย
อีก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สี่สามหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งได้ หมื่นหนึ่งได้หกหมื่น
หกเจ็ดแปดเก้า
อืม
หกหมื่น
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
หกหมื่นกับอีกสี่พัน เจ็ดแปด แปดหมื่นสี่
แปดหมื่นสี่
ยี่สิบสามยี่สิบสี่
แปดหมื่นสี่อันนี้เท่าไหร่แล้ว
อันนี้สามหมื่น
เจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
อันนี้
สามหมื่น
สามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบเอาแสนสี่
สามหมื่นอ่า เอา เอาโอเค อันนี้เป็นหกหมื่นอ่า
หกหมื่นเอาสองมาอีก
อ่า สอง
สองมาอีกสองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่อ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
สองมาอีกสองหมื่นสี่ของเจ้า
อันนี้จ่ายเออ
สามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบหกสามไงกักหกสาม
เออหกสามไม่ใช่ของผม
เก้าหกสามเอาไปเต็งสี่
อ่า
เต็งสี่อันนี้เท่าไหร่นี่สี่หมื่นบ่
สี่หมื่น
สี่หมื่นข่อยเต็ง
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ข่อยเต็งสี่เนี่ย
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ข่อยเอามาจากเต็งสูงนะ สองหมื่นข่อยได้แปดหมื่น
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบ
ไม่รู้
ข่อยได้แปดหมื่นนะ
สามยี่สิบสี่เอ้าสี่สามครบอ่าสี่สามเอา
เอามาจากนู่น
อันนี้อันนี้สองหมื่นสี่เนาะ
ไปเดี๋ยวอันนี้ครบ เออสองหมื่นสี่อ่า
ครบ
อันเนี้ยเขาเอาคนเดียว
ก็สิ
เอ่อบอข่อยข่อยบอข่อยเอาจากเต็งสูงมาเต็งสี่นี่ผู้ใดผู้ใดจับไป
เจ้าก็ไปได้ได้ถึงนั่น
บ่บ่รู้
รอบแร
นี่
เจ้า
กรอบแรก
ข่อยเอาเต็งสี่มากะหกสาม
นี่
เจ้านี่เด้
อืมอันนี้ได้จ่ายไปแล้วก็สิจ่ายเจ้าอีก
เออสองมาอีกสองมาอีกสี่หมื่น
สองหมื่นสี่หมื่นว่ะ
สองมาอีกสี่หมื่น
เอาเจจับไปลงคนเดียว
เจ๊ ไม่ต้องจ่ายเพราะว่าผมจะจ่ายต่ำสามให้เองอ่าเออสี่หมื่นพอดีอ่า
สี่หมื่นพอดี
เออมาให้ข่อยก็ได้เอา
เอองั้นก็จบ
อ่า จบเกมแล้วนะอ่า
นี่แหละ
สามสามสิบใบ
ยี่สิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอาสี่หมื่นพอดีครบอืม
ข่อยเอามาจากกักหกห้าบ่ได้ข่อยบ่ได้เสียแล้วเนาะ
บ่
มาจากกักหกห้าเออโอเค รู้เรื่อง
โอ้โห เอาโต๊ะสี่สาม
เต็มเต็ม
มาโต๊ะต่ำสอง
หนึ่งสองสามสี่
ขาดทุนแล้ว
ขาด
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบเต็งสามหมื่น
ถูกทุกคนเสียทุกคนได้ทุกคน เอาดูกระดานอืมโอ้โหนึกว่าเกากิ้งฟัดเอง
นึกว่าเก่าติ
เออ
ที่นั่นแหละตาฝาด
แน่แน่โอ้โห จะหนีบซะหน่อย
สิบเอ็ดสิบเอ็ดไฮโลนี่ไม่ต้องตรวจก็ได้นะ ลงเฉยๆก็ได้นะ เต็งเต็งเต็งก็ได้นะอ่า
เด็กสิบเอ็ด
เออผมผมให้เต็งได้นะเอา
หนึ่ง
อ่า
อันว่ามันเอา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
แต่ถ้าเต็งก็จ่ายต่อเดียว แต่ถ้าโต๊ดก็จ่ายอ่า
แปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
ก็จ่ายปกติอ่าก็จ่ายตามโต๊ดไป
หกเอียวอะไร
หนึ่ง
หกต่ำ
สองสามสี่
อันนี้หกต่ำป่ะ
ห้า
หกเอียวหกพันได้เจ๊
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม
ไม่อั้นครับลงก็ได้เลยโต๊ดเอ่อจะโต๊ดสี่หมื่นก็ได้
อืมสองหมื่น
อ่าให้ไป
หกห้า
อ่า
ไปบ้านมีสี่อยู่หกสี่
ใส่ได้ไปได้ได้เต็มที่เอาเอาไหมพวกนี้เนี่ย
หกสี่สามอีกแล้วหกต่ำมันบ่ต่ำหรอกมะ
เอาไปหก
หกสี่สาม
หกสองเอาไหมอ่า
บัวอันนี้หกต่ำ
ไป เอาไหม
ไม่เอา
ไม่เอาใช่ไหม
ผมเล่นสูง
อึ๊บอ่า
อ่ะหกหกสองมา
เอาไป
เอาหกต่ำ
สี่ใบ
อันนี้สี่ใบ อันหกต่ำหกใบเด้อไปหกสี่สาม
ปึ๊บอ่าเต็งสี่
อืม
เต็งต่ำอืม
เอางั้นเอาไปคนเดียวนะจะได้จบ
อืม อืม
อ่าต่ำเอียวอ่า
อืม
เอาพอแล้วอ่านี่แหละเอาแค่นี้อ่า
เอาไหม
บอ
เอาไหมเอาถ้าถ้าไม่เอาเจ้ามือจะเอาคืนนะถ้าถ้าไม่มี
แน่ เออ
นั่นแหละเขาก็เล่นหน้าสูงอยู่แล้วไง
ใครเอา จะเอาไหมล่ะ
เอา
เออเขาเอาอยู่แล้วเขาเล่นหน้าสูง
อ่า ถ้าไม่เอาเจ้ามือก็ก็จะคืนไง คืนไว้ที่เดิม
อ่ะต่ำเอียวใช่ไหม
อ่า
หกสี่สามนะ
หกสี่สามโอเค
หกสี่สาม
เจ้ามือเอาแต่หกสูงกับเต็งสี่นะ
อ่า กับเต็งต่ำกับเอาเปิด
เอาเปิด อ่า
โอ้หกเอี่ยวมานี่ขอซะ
เออเอา
แล้วก็เปิดเลย
เออ
เต็งสูงนี่
เต็งสูงเอาไหมเต็งสูงเอาไป
เต็งสูงเออ
เออ
ไหลไปเต็งหกแล้วทีนี้ เต็งสูงโอ้ยกักสี่สามอีกคือเก้าเนี่ยนะ
เออเอา
อ้าวจบผมเอาหกเอี่ยวมานะ
เพราะว่าซีมันหนาสีเหลือ
ถ้ามีหกก็ต้องมีสูงอะละ
สอง
ต่ำเอียวเต็งต่ำ
สองสาม
โอ้โหต่ำเอียวเต็งต่ำ
ตามเอียวเต็งต่ำ
โอ้โหเต็มเต็มอืมอันนี้เต็งเต็งต่ำเท่าไหร่
ไม่มีนะจ๊ะตามเอียวเดี๋ยวเดี๋ยว
สองหมื่น
จะกากสี่สาม
ก็ก็ข่อยสอมแค่สองหมื่นเนี่ย
อ่าสอง
จะกากสี่สาม
เดี๋ยว ข่อยกักสี่สามเอาข่อยบ่เสียเอาจับมือเดี๋ยวข่อยเสียติงต่ำสองหมื่นเนี่ยไป
อ่าอ่านั่นแหละ
เดี๋ยวข่อยเอาน้ำเจให้
ค่อย ค่อยได้กินกินหมดอ่า
เท่านั้นละ
ไม่มีนะครับหกสูงก็ไม่มีนะครับโอ้โห
ไม่เสียไม่เสีย
ว่าจะตัวต่ำสองอยู่นะ
ต่ำเอียวไม่มีนะจ๊ะ
ตามสูงมาสามรอบไม่เคยมี
เอาใจายใจมือไปเลยเจ๊เจ้า
ห้าหกหก
เยอะจัง
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าแปดสิบเก้ายี่สิบเอ้า
อ่าไปเลยครับ
เออมาเล่นไฮโลงวดหน้าผมจะเอาถุงปุ๋ยมาใส่เงินทีนี้
อืม
มา
หกสี่สามโอ้พอลงหกสี่สามออกอย่างออกสามสามสอง
เอาดู ดูกระดานนะครับ โอ้โห
อืม
บุรีไปใส่ติ
ลงได้เต็มที่เลยครับผม
บางหันนะ
เฮียนี่จำที่
บางหันสี่บ่มาเนาะโอ้คันแม่นออกสองสามสี่ตัวเก่านี่สบายใจกว่าเลย
พวกสายทางต่ำนี่ไม่อั้นเลยนะครับ ลงได้เต็มที่เลยหรือโต๊ะต่ำสี่แสนหนึ่งสองแสนก็ลงไปได้เลยครับ
ข่อยก็เต็งแต่สี่นี่แหล้วข่อยอะ
เอาเอาวะพี่
เอาเลยครับ เอาเลย
โอ้โหแสดงว่าอะเจ๊เอาไว้เต็งสี่อะไม่เอาใช่ไหมมาไม่เอาจะจะมือจะเอาไฮแยกเต็งห้า
อืม
สามต่ำปึ๊บอ้าวเต็งสี่ปึ๊บเต็งห้าอ่านี่แหละจะ
อ่า
เอาแค่นี้
นิ่งยัง
เออนิ่งแล้ว
เอาไหม
เอา
เออคันเอาก็เอา
อ่า เอาไหม
ทั้งหมดอะพาปากเต็งต่ำ
โอเคตามสีก็เอาใช่ไหมโอเค
เอาหมด อยากเสียเงิน
เสีย
เสียสมใจ
ห้าไหม
สี่
เยี่ย
เอียว
สี่อีก
สอง
เอาละเต็งสี่ข่อยเรียบร้อยจะมือจ่ายแล้วจ้ะ
โดนสี่ตำ โดนสี่ตำกี่ใบนะ ขอดูก่อนนะ
ไม่ผ่าปากนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มามาจะนับนับใส่กัน
อืม ห้าหมื่นแล้วขาดทุน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาเดี๋ยวซ่อมไปอีกเท่าตัวเอาสองสองมือเอ็ด
ซ่อมสองหมื่นเอ็ด ซ่อมสองหมื่นเอ็ด
เออเต็งต่ำ
อันนั้นสี่หมื่นสองแล้วนะ
อ่า
ออกสองพันเอาไม่ขอสี่หมื่น
หนึ่งใจเย็นเจน
โอ้มาให้อีก
สองสามสี่ห้าหก
ห้าหมื่น
อันนี้ตัวเต็งนะอ่า
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบ
พยักมามาจากไหนวะ
ยังมาจากเต็งสี่
เจ็ดสิบแปด
เต็งซีเนาะอ่า
สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดใบ
ไอ้เต็งเต็งนี่มียี่
เจ๊เจ้าเจ้าเต็งแปดพันดิ
ยี่สิบแปดใบนะ เอาเอา
แปดพัน
เอาขึ้นไป รู้แล้ว เอาขึ้นไปอ่า
ซ่อมอีกอ่าสองหมื่นแปดสองหมื่นแปดกับสองหมื่นเอ็ดเป็นสามหมื่นเก้า
สองสองหมื่นเอ็ด อ่า สามหมื่นเก้าเอานะอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้านี่ก็สองหมื่นแปดเนาะเต็งสี่
สามหมื่นเก้า
เจ้าหมื่นนะพี่จุด
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
โดนสี่ต่ำหมื่นหนึ่ง
ก็คือว่าจ่ายมาเลย
สองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
อีกต่ำ ในมือน่ะเท่าไหร่
ห้าหก
อหย่างนี่
อันนี้อิหยังเนี่ย
อันนี้เต็งสี่ไง ที่มันมี
จ่ายเท่าไหร่
มันมีอยู่สองหมื่นแปด
สองหมื่นแปดก็จ่ายมาอีกทีละ
เออก็สองหมื่นแปดเออ
สี่หมื่นหก
เออนั่นแหละเอา
อืมจังหมื่น
สองหมื่นแปดห้าหมื่นหกห้าหมื่นหกอันนี้สองหมื่นแปดแล้วนี่
เออ เออ
เอามาอีกสองหมื่นแปด
เออก็อีกสองสองหมื่นแปดไม่ผมผมผมจ่ายทุนไปก่อนไงเจ็ดแปดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ้าครบเห็นไหม
อันนี้แปดพันเจ๊ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาไปเจ๊
อืม
แล้วใครต่ำสี่ใคร
ต้องสี่สิบใบ
สิบใบของเจใช่ไหม
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าจบห้าหมื่น
โอ้โห ต่ำสวยมากเลยเมื่อกี้ ครบหรือยัง โอเค เอาเอาดูกระดาน โอ้โห เหมือนกับเขากิ้งเลยตรงนี้
สาธุเปิดแต่ละทุกคลิป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเต็งต่ำสองหมื่น
เจ้ามือสปอร์ตให้เปิดแทงแต่ว่า
เอาอะไรมาให้เหรอ
ลงได้คนละหนึ่งบาท
ตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
บ่ต้องเปิดกันเลยถือแล้วบ่ต้องเปิดก็ถือแล้ว
เต็งต่ำโต๊ดสี่ต่ำหนึ่งสองสาม
แต่จำกัดนะเปิดแทงได้ แต่ลงได้แค่คนละหนึ่งบาท
อืม
โอ้โหเต็งต่ำมี
เปิดสามสองเลย
มีใครแยกไหมเนี่ย
มีหมดแล้วเขาชอบหน้าต่ำ
เออมาต่ำสี่
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งอันนี้สี่ใบหรือเปล่าเนี่ยหกใบ
หกพัน
สี่ใบพอดีเลยหกสูงเต็งหกเอา
อืม
อืม
อ่าจะเอาก็เอา
อ่าดูเจก่อน
เจ๊ลงอะไร
ชำเลืองชำเลืองนาเออ
แน่ เออ
แหมเจ๊ตามเจ้ามือ
เอาเจ๊จะแยกไว้ล่ะ
หาร
มันมันอยู่ทางต่ำนะ
อืม
อ่า
แล้วเขาเอาไปก่อน
หารสองไหม
เออ มาเลย
เอาตรงไหนให้ ไปเลย
ก็พาไง
เต็งต่ำพาปาก
เออ
โอเค
หารสอง
พาปากเต็งตาม เออ
โอเคอ่า
เปิดสามกับเอียวมาแล้ว
สี่สี่หก
หกเดียวร้อ
เฮ ยหกสูงเต็งหก
สี่ยังเหลือนี่หว่า
เอาอันนี้นับดูสิอ่าเดี๋ยว
อันนี้
ใส่หก
จะนับ
สี่ยัง
สี่
ตัวนี้อันนี้กินกินก่อน
เหลือ
สี่หมื่น
ป้าสี่เหลือหลายใช่ปะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบ
ไปตดสามสองเลย สองหมื่น
แปดหมื่น
ยี่สิบกับ
แสนหนึ่ง
สี่หมื่นโอเค รู้เรื่องอืม
สองหก
คนละห้าคนละห้าหมื่น
โมเมน
ค่อยเอาคืนแล้วทีนี้
มัน เต็งเท่าไหร่เต็งสองหมื่นสี่หมื่น
เต็งเต็งสี่หมื่นก็แปด
สี่หมื่น
สี่หมื่นกับแปดหมื่นแปดหมื่นกับอีกหกหมื่นคนละเจ็ดพัน
หมื่น อันนี้ หกหมื่น
เออแสนสี่แสนสี่
เอ้ยคนละเจ็ดหมื่น
แสนสี่
แสนสี่
แบ่งกันเสีย
เสียคนละเจ็ดหมื่น
อืม
คนละเจ็ดหมื่น
แบ่งกันเสียไป
อ่า
หนึ่งสอง
รู้เห็นจะมือกิน
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่าหนึ่งหมื่น
เอามา
สี่ห้าหก
หนึ่งสองสาม
โอ้โห
เจ็ด
สี่ห้าหก
แปด
อ่า
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสองหมื่น
เจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่น หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่น
อืม อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
จับ
เอ็ด
เจ็ด
เอาเงินแทบ
สิบสอง
แปด
ไม่ทัน
สิบสามสิบ
เก้า
ไหม
สี่
สิบ
จับเอาเงินแทบไม่ทัน
สิบห้า
สี่หมื่น
เลยอ่า
สิบเก้ายี่สิบ
โอ้ยอ่า
หนึ่งสองสาม
เอาสี่หมื่น
อ่า
สี่ห้าหกเจ็ด
แข่งกันนับแล้ว
ดูสิอ่า
แปดเก้าสิบห้าหมื่น
โอ้
สี่
หนึ่งสอง
อุ
ห้าหก
โหย
สาม
ตส่าห์ตู้ก็แตก
เจ็ดแปด
สี่ห้า
เลย
เก้า
ตู้แตก
หกเจ็ด
สิบ
ว่าแล้วอ่า
แปดเก้า
ห้าหมื่นหนึ่งสอง
อ่า
ห้าพันบาท
สามสี่ห้า
สิบหกหมื่น
ขาดตัว
หกเจ็ด
หนึ่งสองสาม
ไม่ได้ห้าพัน
เก้าสิบ
สี่ห้าหก
ถือว่าเจ็ดพัน
อ้าวหกหมื่น
เจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะเจ็ดหมื่นครบ
อุ้ย ผมขอถุงปุ๋ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สักใบหน่อย
สี่สี่ยังมีหกอยู่นะ
เจ็ดแปดเก้าสิบเอาเจ็ดหมื่น
ใครจะมาจับมือบนเต็งสี่
ไม่ไหวแล้วนะเออโอ้โหย
ถ้าสี่สี่เอียวเนี่ยบันเทิงอยู่หรอก
จับมือทำไมไม่เต็งสี่
เนาะ สี่สี่เอียวเนี่ย
นี่มันไม่หกสองก่อนเนี่ย
ยังว่าเสียงสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
มาดูกระดานนะครับอ่า โอ้โหเขากิ้งผักผักเลยอ่า
ตายแล้วเจ้าบ้าน
เกาจริงเต็งต่ำครับ
อ่า
คือกระยาวคอยแต่มันก็
ถ้ามีสูงเอาหมดเลยนะถ้า
ก็มีสี่แล้วเนาะ
เอาไหมลงว่านครับซี่นะอ่าผม
ถ้ามีสูงเอาหมดนะ ถ้ามีสูงเอาหมดนะ บอกไว้ก่อนโอ
เต็งสี่นี่
้
ไม่อั้นเต็งตัวไหนผมก็ไม่อั้นนะ
สีไม่มี ผมผมเกิด ผมอยู่ในถ้วยมาก่อน
อืม
อืมสีไม่มีสียักหมดเลย
เคยนั่งในถ้วยนะ
หน้าสีขึ้นมาผมยักหมดเลย
อ่า โอเค
เคยนั่งในถ้วยใช่ไหม
ใช่ นั่งในถ้วยอะเห็นหมดแหละ
อ่ะคานมีตำก่อนอ่ะตำสี่เท่าไหร่
แต่อันเนี้ยขอ เออ ไม่มีสีผมตัดออกหมดแล้วนะ
ตามสี่
ผมบอกให้ นั่นแหละเจ๊ถูกแล้ว
สิบเจ็ดใบ
เออลงไปได้เต็มที่
นั่นแหละ
เอา
มา นี่
เออ
อ่า
กักสี่สามเอามาเต็งสามเนี่ยแหละ
เต็งสามบ่
อืมกักหกหก
ได้เล่นกัน
โอ้
เต็งสี่
เต็งสี่
เอามาเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่จัดการให้
อันนี้ตั้มสามเท่าไหร่เนี่ย
อ่า
อืม เดี๋ยวให้เขานิ่งก่อน
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดไป
อืม
อืม
ใส่ได้เต็มที่ตามสี่นะไม่มีอั้นผมไม่มีอั้นผมให้ได้เต็มที่เลย
เนี่ย จะบิด
อ่า
ไม่มีสี
เดี๋ยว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 ขอเจ้ามือหน่อยอ่า
อ้าวจะขอก็ขอไปเจ๊ก็จ้องอยู่แล้ว
อืม
เอาไปไกลๆ
อ่าเจ้ามือ
หกมีหกมีเอาเบิดเลย
เออฮะ
อืม
เจ้ามือก็ไม่นับหรอกนี่เจ้ามือจะแบ่งเลยนะนี่
อืม อืม
เอา
อ่า เจ๊จัดไป
เอา ใครจะเอาก็เอาทีนี้อ่า
เจ๊แล้ว
อ่า
เอาตัวเอามา
ว่า
ตัวเต็ง
เอาตัวเต็งอ่า
เต็งห้า
กักหกสาม
เต็งเต็งห้าเท่าไหร่เท่ากันไหมเนี่ยอย่างละสองหมื่นบ่
สองเท่ากันอ่าอย่างละสองหมื่นห้ากับหก
อืม
ที่เหลือหกสามเดียว
อ่าเอาไหม
ที่เหลือหกสามเอี่ยวไม่เอาหกผมก็เล่นสามเอี่ยวอยู่แล้ว
โอ้เอาอันนี้อันนี้หกสามเดียวใช่ไหม
อืม
โอเคหกสามเดียวตัวเดียว
ตายแล้วเจ้า
อืมเอาไหมหกสามเดียวมีใครเอาไหม
ตายบาทแล้วบาท
มามักมักของล่างเพื่อน
โอเคเอาเปิด อ่า
สี่ไม่มีสี่ไม่มีก็ยังดื้อเนาะ
โอเคอ่าอ่า
อืม
อ่ะข่อยว่าหูข่อยบ่เพี้ยนปานนั้นนะ
เพี้ยนเลยเนาะ
สิบเอ็ด
สองเม็ดบ่ข่อยว่าหูข่อยบ่เพี้ยนปานนั้น เรียบร้อยเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาเอาอืมเอาเอา
ไม่ไม่
กิน
เอาละข่อยบ่บ่ต่ำกว่าสองแสนละข่อย
เดี๋ยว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 คิดเนี่ยสี่หมื่น
เป็นยังสอง
ได้ตาเนี่ย
กัก
หมื่น
เออเออ
สี่หมื่นเออ
เอาได้บ่ต่ำกว่าสองแสนละตาเนี่ย
อันนี้ เจ้ามือกินนะครับอ่า
กิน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 
เออ
เอาละบาดเนี่ยเอาเด้อ
คอยว่าได้ยักสี่นะคอยยักไปจับ
แพ้แรกนะ
แต่เด็ก
แพ้
แพ้
ยังคอย
แรกแสนสอง
แรกเต็งต่ำเนี่ยเต็งต่ำเนี่ยข่อยเอาขึ้นไปเต็งสี่ทั้งหมดนั้นมันมันสี่หมื่น
สี่หมื่นก็
สี่หมื่นได้สองดอกแสนสองแสนสองเจน่ะ
แสนแสนสอง
เจเอามาอยู่ใส่ปะ
จากหกสาม
แพ้แรกบ่แพ้แรกก่อน
เอามาเต็งสาม
แพ้แรกข่อยเอาเต็งข่อยเอาเต็งต่ำ
ขอเอาเต็งสี่มาเต็งสามของบริเซีย
มันบ่ต่ำมันสิบเอ็ดข่อยเอาเต็งต่ำขึ้นมาเต็งสี่ได้สี่หมื่นสี่หมื่นผู้ใดเอาไปก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อันดับแรก
นะเรา
หกเจ็ดแปด
แพ้แรกผู้ใดเอาไป
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
คือว่าอะไรที่เต็งซีเรา
ผู้ใดเอาไปก่อนแพ้แรกเบิ้งมันข่อยได้
สิบหกสิบเจ็ด เจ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 
โอ้ยฟังเบาแน่นี่บอกว่าเอาเต็งสี่มาเต็งสามแต่แดกกู
สามแพ้อะตอนนี้ มันมีสองสามแพ้เลยแหละ
ไม่ไม่ของพี่อะแผลนี้
ข่อยถามแพ้แรกข่อยบ่ได้ถามแพ้สอง
แค่แดกขอยเอามานี่
ใจเย็น เจเอาไป แต่ว่าใจเย็นเดี๋ยวพี่จ่ายให้แสนสองก่อนตรงนี้
อืม
อืม
หนึ่งสอง
อ่ะอ่ะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบ
แค่แดกโมคาจะบ่ไหลเพราะมันคือกัน เต็งสี่กับเต็งสาม
โมคะจังไหนข่อยได้สองดอกแหม
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
เจ้าบ่เบิ่งสองมันดอกติน่ะ
เจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
มาโมคะเมเกะนะ
เอาก็ยานบ่ได้นี่
สามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ด
โอ้ข่อยก็ถามว่าผู้ใดเอาไปข่อยจะ
เอาเอา
สามแปดสามเก้าสี่สิบ
ได้ไล่เบิดทุกคน
เอานับเงินนับเงินนับ
สี่เอ็ดสี่สอง
ได้
เงิน
สี่สามสี่สี่สี่ห้า
ที่ละคนก็พอ
เออข่อยสิถามมาสักก่อนมันมันหลายแผลไง
สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ ห้าหมื่น
อ่านับเงิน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 
มันก็ต้อง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นทีละ
อ่า
โอ้
ใจเย็น
แผล
สะสะจั่งซี้ข่อยก็เก็บบ่หวาดบ่ไหวแล้ว
ใจเย็น เออ
ได้เสียทุกคนได้เสียทุกคน
เอาจนได้เอาถุงปุ๋ยมาใส่ได้มือนี้เดี๋ยวเงินขึ้นแต่พัดเถอะมือนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอาเจ็ดหมื่น
โอ้ยสวรรค์เงินเนี่ยเออ
อีกห้าหมื่น
โอ้ย
หนึ่งสองสาม
เจ้านี่คือเงินหลายเถอะพี่
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
เมื่อแล้วข่อยบัดข่อยได้เงินสามแสนสี่แสน
เวลาบอกให้คนจ่ายเงินน่ะต้องคอยบอกมันมั่ว
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
เอาข้อยก็ถามมันมันหลายแผล
หกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบอ้าวอีกสองหมื่น
ก็ต้องไล่ไล่ซะก่อน อันนี้ อันนี้แผลไอ้ยักษ์ที่แรกมันบ่เนี่ย
บอบอบอแพ้ยักษ์ของพี่คนเดียวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
ยากที่แรกเจ๊ยากบอกแล้วว่าเจ๊ยาก ถามหาแต่ที่แดงนี่แหละ
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ
เดี๋ยวยากหลายดอก
นะ
สี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบอ้าวจบ
โอ้ยเงินจะได้มาหลายเลย อ่า
แสนสอง
อืม
แสนสอง
เต็งจะหมื่นเต็งสี่หมื่นบ่
สี่หมื่น
สี่หมื่นจ่ายสี่สี่หมื่นก็พอ
แสนสอง
เออเจ้าซ่อมสี่หมื่นเพิ่นซ่อมมาแค่สี่หมื่น
อืม
ว่าข่อยเอาเต็งสามมาเต็งสี่
อ๋อ
อืม
โอเค
อ้าว
บอกว่าเจ๊ยักษ์เจ๊ยักษ์ เดี๋ยวเจ๊กระโดด
เจ็ดสิบแปดสิบอ้าวครบ
อ้าว
ยังอีก
ซ้ำนี่ติ
ซ้ำนั่นแล้ว
ไงคือจะได้สองแผลข่อยเอามาสามเทื่อพุ่นนี้
เอาไปไหนอะสามเทือ
เอา ที่แรก ที่แรกเนาะข่อยเอาเต็งต่ำมาเต็งสี่
อ่า อ่า
แล้วเจ๊เอาไปแม่นบ่เจ๊มาเต็งสามบ่ข่อยเอามาเต็งสี่คือเก่า
เต็งสี่พี่ก็เตะลงนี่
อ่า
เออ เจ้าบัตร
แกก็เอาไอ้ไอ้ไซส์พันนี้มาด้วย
บัตรเท่านี้จะไอ
ข่อยเอาจากเต็งต่ำมาแบบนี้คือว่าข่อยเอา
ข่อยมาเก้า
ห้าหกอะมีคนเจ้ามือเอามาใส่อะไรอะใส่ห้าหก
ข่อยมาเก้าหกสามว่ะ
นี่เต็ง
มากาหกสามข่อยมาเต็งสี่อีกเด้
อ่านี่ข้างนี้
เนี่ยรอบสองรอบสามเลย
เดี๋ยว
นี่ก็เต็งสี่เต็งสี่พี่เป็นคนเอาไปคน
มันมีสามรอบอ่ะ
จะเสียแล้วดิ
รอบเดียวนะพี่รอบเดียวนะ
สองรอบสองรอบ
มันมันสองรอบไง
สองรอบ
ผมได้สามรอบอ่ะ
แต่ว่าจะอยากสองหลอม
ข่อยได้สามรอบอ่ะ
สองรอบสองรอบ
รอบแรกผมเอาเต็งต่ำมาเต็งสี่
สองรอบ
เออเต็งสี่แล้วรอบแรกเจ๊เอามาบนมอเจ๊เอามาเต็งสามมันบอ
เบิ่ง ข่อยมาเต็งสาม
เจ๊สอมแค่สี่หมื่นบาทเท่าเนี่ยเออเต็งสี่บาทเท่านี้ผู้ใดเอาไป รอบรอบสองเอาขอถามรอบสองก่อน
เนี่ยจริง ๆ พี่เต็งแรกพี่อะเต็งสองสองหมื่น
ข่อยเหนียวสองดอก เอามาจากหุ่นหกหาหุ่น
พี่เต็งสองหมื่น
แม่นข่อยเอามาเต็ง
เจ้ามือ
แล้วก็เราก็มาใส่นี่ปุ๊บ
สี่
ก็มาผ่านี่ปุ๊บ
สี่หมื่นข่อยได้
ถูกไหม แต่ว่าเจ๊เนี่ยเอาไปจากนี่
เอามาใส่ใส่มาใส่หกสาม
เอามาเอามาใส่อะไรไม่รู้
สองหกสอง
หกสามบัตรเท่านี้หกสามอยู่นี่ข่อยมาเต็งสี่อีกบ่แม่นบ่
เออ ทีนี้เต็งสี่ทีนี้พี่จะเหมา
เต็งสี่พี่เจ้ามือเจ้ามือต้องจ่ายมาข่อยเจ้ามือเอามาใส่เต็งห้ากับเต็งหกหกสูง
นั่นแหละมันมันมีอยู่เจ้าหนึ่ง
รอบรอบรอบสุดท้ายแล้ว
มันโมเมนต์รอบสุดท้ายแล้ว
มันอยู่เต็งต่ำพี่
เจ้า
เดี๋ยว
ฮะ
เจ้าอะโดนโดน
ของข่อยสามรอบอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นเจ้ามือโดน
หืม
บ่เจ้ามืออยาก
เจ้ามือเอาจากต่ำเจ้าเตะจากสี่ลงมาต่ำ
ไม่ไม่ ตามไอ้นี่เป็นคนเอาไปก่อนผมเป็นคนเต็ง
ข่อยเอามาก่อนรอบแรก
ผมเป็นคนเต็ง
เต็งสี่
ค่อยเอาละรอบสุดท้ายแล้ว คือรอบสุดท้ายแล้วที่มันอยู่ต่ำแล้ว
บ่ข่อยได้ยินว่าสี่บ่มีก็ยังเอาอยู่เจ้าก็ลงมานี่
แม่ นเจ้า
อ่า
ก็ใช่ไง
ว่าบ่มีสี่เจ้าเอาจากรอบเจ้าเอาจากรอบ
ก็ใช่ไง รอบเดียว
สอง
ไอ้ยอย่าสิว่ารอบเดียวเถอะเว้ยข่อยเอาขึ้นมาเต็งสี่อีกเจ้าก็เอาไปอีกเจ้าเอาสองรอบ
เจ้า เออ
ใจเย็นนะ
เฮ้ยใจเย็นจังไดล่ะมันมันสองรอบ
ใจเย็นนะบอกให้ พี่อะเต็งตรงนี้สองหมื่น
แม่นข่อยเอาขึ้นมาเต็งสี่รอบแรก
เออ แล้วมานี่ มานี่เออ มานี่อย่างนี้
เดี๋ยวอย่าอย่าเพิ่งเอาเงินไปไว้ซะก่อนอ่าข่อยเอาเต็งต่ำน่ะมาเต็งสี่ผู้ใดเอารอบแรกก่อนนี่น่ะที่ข่อยถามอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเออ อ่า โน่นเจ๊
นี่เอามานี่
เจ้เอามามามาใส่ใส่
ใส่เต็งสาม
ใส่เต็งสามข่อยมาใส่เต็งสี่กะเจ้ซ่อมแค่สี่หมื่นถูกต้องแล้ว
อืม
บาทที่นี่เต็งสี่รอบรอบสองนี่ผู้ใดเอาไปใส่
ก็พี่เอาลงต่ำนี่ไง
เต็งต่ำเจ้าเสียเต็มเต็ม
ก็เนี่ยก็แสนสองก็จ่ายไปเมื่อกี้เนี่ย
แสนสองบาทที่เนี่ยเอาง่ายๆปะข่อยมาเต็งสี่อีก
เออ เจ้าเอามาเต็งเนี่ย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 
บ่บ่ฟัง
อันนี้ไอ้แพ้อยู่หกสามนี่ข่อยเอามาเต็งสี่อีกเด้
ข่อยกักหกสามนี่ข่อยยังบ่ทันได้เงินนะ
กับหกสามนี่ข่อยมาเต็งสี่
บ่รู้ว่าเจ้ามือเอาจากต่ำรอบสุดท้ายแล้ว คือว่ารอบรอบสุดท้าย
ข่อยเอามาเต็งสี่นี่ข่อยว่ายังมีสี่
ก็นั่นไงก็พี่เอารอบเดียวเนี่ย
ของข่อย
เอาเปิด
ทีแรกอะ
ได้สามรอบข่อยข่อยได้สามรอบ
ทีแรกอะพี่พี่จะเหมาอยู่แล้ว
เปิดเปิดกล้องดู อ่า
มันต้องเปิดกล้องเบิ่งแล้วตอนเนี้ย
อ่า
เออ
เปิด
เออ
เปิดกล้องดู
มันสะผมได้สามรอบอ่ะ
อืม
เจ้ามือเจ้ามือจะไม่แยก
ผมเต็งสี่เลยอ่ะ
เจ้า
เอ่อ
เจ้า
บ่แม่น
บ่อย
มือเอาไปจากไหน
เจ้ามือนี่เอาจากไส
เอาจากต่ำ
เอาเอาจากเต็งสี่ไปเต็งห้ากับเต็งหกบ่แม่นบ่
เอาจากต่ำมันอยู่ต่ำสองกอง
ต่ำแล้วพี่เอาไปไหน ต่ำแล้วพี่เอาไปไหน
ต่ำนี่ไงเต็งห้าเต็งหกไง
เอามาใส่นี่
เออเต็งห้าเต็งหกแล้วเจ๊เอาไปไหน
เอามาใส่นี่
เอาไปหกสาม
ใส่หกสามหกสามข่อยมาเต็งสี่นี่
เออ เต็งสี่พี่เหมาลงนี่เออ
เจ้าไหลมาลงนี่
ก็ถูกแล้วไง
ก็จบแล้วก็
มันมีจักรอบ
ก็จบแล้วก็เจ้ามือเอาแค่เอาแค่รอบ
เออ
ก็
เดียว
ข่อยว่าข่อย
เออ
อ่า
ได้สามรอบอ่ะ
อ่าเจ้ามือเอาแค่รอบเดียว
โอ้สองดอกนี่แหละ
สองรอบเอง
สองรอบเอากอกล้องมึงซะก่อน
ค่อย
เออ
เออ
เอาเปิดกล้องดู เจ้ามือจะไม่ไม่แยกบ่อย คือเจ้ามือจะแยก.